เราพามาเที่ยวบ้านต๊ะบางเสร่ในแบบที่ราคาไม่แพง แล้วก็ตกปลาตกหมึกพักผ่อน บรรยากาศชิลๆรับลมทะเลได้ ห้องพัก feel อยู่ในน้ำ เห็นวิวทะเลทุกห้อง
พันห้าร้อย บาทก็สามารถพักห้องแบบนี้ได้ทุกคน
ห้องพักสวย นอนสบายระดับโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็ได้ลองตกปลาด้วยค่ะแต่วันนั้นฝนตกนะ
อุ้ย อุ้ยปลาปลาดึงอุ้ยปลาตัวใหญ่เหรอวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งไปนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานวันนั้นจะได้อะไรบ้าง
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งหลุดนะ
บรรยากาศตอนค่ำคืนเปิดไฟให้ตกหมึกด้วย ถ้าเป็นช่วงหมึกเข้านี่จะเด็ดมากๆเลยนะคะ กดติดตามกด subscribe แล้วไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้เราพาไปเที่ยวที่บ้านต๊ะบางเสร่ค่ะ เป็นที่พักบรรยากาศดีที่หนึ่งในบางเสร่ค่ะ เคยคิดมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าที่นี่มันต้องแพงแน่เลย มันหรู มันต้องแพงแน่ๆ แต่มาดูจริงๆนะคะ วันที่ไปคือเดือนกันยายน ราคาวันธรรมดา เริ่มต้นแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง มีห้องแบบเป็นบ้านหลายห้องนอนด้วยนะคะ มีหลากหลายแบบให้เลือกมากๆวันนี้เรามาพักแบบที่ถูกที่สุดค่ะ ห้องกว้างแล้วก็ มีระเบียงด้วย มีหมอนให้ถึงสามใบต่อท่านเลยนะคะ เตียงนอนสบายมาก แล้วที่นอนก็แบบชุดเครื่องนอนเหมือนโรงแรมเลย มีรองเท้าแตะร่มและตู้เย็นนะคะ ไวน์ในนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ได้ดื่มฟรีนะ มีไดร์เป่าผมให้ใช้นะ คือครบมากๆเลย มีโซฟาแล้วก็มีเดเบสอยู่ด้านนอกด้วยนะคะ
เดินออกไปก็เป็นโรงแรมค่ะ
นอนดูวิวได้แต่วันที่เราไปนะคะ ส่วนห้องน้ำนะกว้างแล้วก็แบ่งสัดส่วนได้อย่างดีค่ะ ราคาตอนนั้นคือ พันห้าร้อย ถ้าใครไปพักก็แนะนำไปวันธรรมดานะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีห้องอีกหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ ห้องแต่ละแบบแตกต่างกันนะคะ แต่ละห้องนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอ่างด้านนอกนะคะ แต่ละช่วงเดือนราคาแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วย เศร้ามากๆเลยวันที่เราไปฝนตกอยู่ครึ่งวัน หนักด้วยค่ะ เราก็ต้องนะ จองไปแล้วค่ะ ลุย
เดี๋ยวเรา ลองเดินไปตกปลาตกหมึกที่ปลายสะพานบ้านตากันดูนะคะ วันนี้คือเฉอะแฉะแล้วฝนตกค่ะ น้ำจืดลงเยอะมากจนน้ำทะเลเปลี่ยนสีเลย ไม่รู้ว่า จะได้ปลาหรือได้หมึกไหมอ่ะ น้ำไม่ดีอย่างนี้นะ ลองตกเห็ดโคนก่อนเลย เพราะจำได้ว่าแถวนี้ มีแต่ปลาเห็ดโคนนะคะ วิธีตกเห็ดโคนนะคะ ก็ ใส่หน้าเล็กๆ เบ็ดเล็กๆ อุ๊ย อุ๊ย ปลา ปลาดึง อุ๊ย ปลาตัวใหญ่เหรอวะ อุ๊ย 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 อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งหลุดนะ เฮ้ย เห็ดโคนเหรอวะ ปลาอะไร เฮ้ย ค้างตะเภา <laughs> ไม่ ไม่เอา เออ ไม่ ไม่ไหวนะจ๊ะ ขอปล่อย เป้าหมายของเราคือเห็ดโคนหลุดไปยังวะ มาอีกแล้วตัวเดิม ชอบกินเข้าคอด้วย ร้ายกาจจริงๆ ที่นี่มีแต่ตัวนี้หรือเปล่านะ <laughs> ตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ย ปลาดึง ปลาดึง <laughs> ตัวเดิม <laughs>
ถ้าวันที่น้ำดีๆ ปลากับหมึกน่าจะดีนะคะสำหรับที่นี่ใครเคยไปตกแล้วได้อะไรก็เขียนคอมเมนต์บอกกันมาบ้างนะคะ โบไม่ได้ปลาก็เลยออกไปเที่ยวตลาดค่ะ ไปดูในคลิปตลาดบางเสร่ได้นะ ซื้อของกินมากินที่นี่ได้ราคาประหยัดเลยค่ะ และตอนกลางคืนเรามาลองตกหมึกกันดู ดูซิว่าน้ำแบบนี้จะได้ตัวไหม บรรยากาศนะคะ สำหรับค่าเช่าเบ็ดที่นี่คันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าเช่าเตาปิ้งย่างหนึ่งร้อยบาท มาเที่ยวมาพักผ่อนกันได้ ลมหนาวมาแล้วนะคะ ตั้งใจว่าเป็นฤดูหมึกเข้าพอดี แต่วันนี้โชคร้ายที่ฝนตกนะคะ หมึกก็เลยน้อยตัวมากเลย ไม่มีฝูงนะ ได้หมึกกระดองกันประปราย เป็นหมึกกระดองเล็กที่เขาเรียกว่าไอเป๋า วันนี้อาจจะพอสมควร พอได้ตกมาตกปลาตกหมึกให้ดูกัน
โอ้มาแล้วจ้า ถึงวันนี้น้ำจะไม่ค่อยดีนะคะ แต่เราก็ได้หมึกกระดองนะหมึกกระดองจิ๋ว น่ารักอ้วนๆ ตอนนี้น้ำลงสุดนะคะ ตรงหน้าห้องแห้ง เอ๊ะ ตรงหลัง ตรงห้องแห้งแล้ว ไล่ไปจนถึงตรงล็อบบี้เลย
สำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็มาทานที่ล็อบบี้นะ มีให้เลือกเป็นข้าวต้มไก่ หรือข้าวต้มหมูนะคะ ก็เลือกมาให้ดูทั้งสองแบบนะคะ รวมถึงมีกาแฟแล้วก็ขนมปังด้วยนะคะ มีเครื่องทำกาแฟให้ รวมถึงมีน้ำแข็งให้ด้วยชอบตรงนี้แหละ
มีน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ
ที่นี่บรรยากาศดีนะคะ ตกปลาตกหมึกได้ ยิ่งอากาศเย็นๆเนี่ยน่าจะฟินมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าๆจะเอาจักรยานไปขี่เล่นก็ได้ ที่นี่เขามีให้ยืมฟรีนะคะ ถ้าคุณอยากชวนคนที่คุณรักไป อย่าลืมกดแชร์ให้เขาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ไปรีวิวที่ไหน ไปตกปลาที่ไหน แนะนำกันมาได้ค่ะ